สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่ผมกับ Sonoda The Hedgehog แล้วก็
เชื่อในอนนาจ้า
เฮ้ของกันดีครั้งนี้
อะไรล่ะ
<laughs> เอาล่ะวันนี้เราก็ทำอัปเดตเกี่ยวกับตัวละครที่มาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดของอัปเดตแต่ละอันที่มีในอัปเดตครั้งนี้ อัปเดตครั้งนี้สิ่งที่มาใหม่คือ Killer Sans จะบอกว่าเฟส3ก็ไม่เชิง มันเป็นร่างแยกไปเลย เป็นร่าง Determination Awakening ของ Killer Sans ก็คืออันนี้ skill Lord Save ก็จะเป็นการแปลงร่างเลยไหมนี่ฮะหล่อเท่
ไอ้ท่อ
หลีท่อ ใช่ เลือดเพิ่มมาถึง
ไม่ตกท่อไปแล้ว
565 นี่ เสื้อจะกลายเป็นสีดำด้วย แล้วก็มีเนี่ยโคตรเท่เลย เนี่ยเราจะได้ดูโมเดลใกล้ๆ น่า ก็จะเป็นแบบนี้ เอาละ เราจะมาเริ่มในการใช้ skill ก่อนเลยแล้วกัน skill แรก เงอะ
อืม
<laughs> เราจะไม่ใช้ใส่เยอะแล้วกันว่าตัวอันฮิวไม่ได้
มอง
<laughs>
มองเลยอะ
เดี๋ยวใช้ไปแบบที่โล่งๆแล้วกัน skill แรกคือ Bone Rain บวกกับ Knife Attack ก็คือเป็นการปล่อยกระดูกจากฟากฟ้า พร้อมกับปล่อยมีดด้วย แต่มีดไม่เห็น แถมเกม lag อีก <laughs>
โหดร้าย
ก็เป็นประมาณนั้นแหละ ปล่อยกระดูกจากฟ้า skill 2คือ Dash Slash คือพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันรัวๆ เป็นท่า Dash อีกแขนงหนึ่งแหละ แต่ว่าสร้าง damage ด้วย
เทศไปแล้วสร้าง damage ไปประมาณนี้
ใช่
ให้พูดแล้ว
ท่าที่2คือท่าไอ้เมือกสีดำของ Killer แต่ว่าคราวนี้จะเป็นการทุบพื้นแล้วออกมารอบตัว นี่ แบบนี้เลย ทุบพื้นแล้วก็จะมีออกมา ท่า3คือ Gloom Blaster ก็คือ Blaster สีดำ ครั้งนี้จะเป็นการปล่อยจากฟากฟ้า และเป็นท่า ulti ที่แรงมาก
ไปที่ด้านบน
ๆ ใช่ เป็นท่าที่โหลดนานที่สุดแล้วรู้สึกว่าจะแรงที่สุดแล้ว เงอะ
อะไรนะ
เงอะ
อะไรล่ะ
ไม่มีอะไร ง่ำ
อยู่บนมือไง
<laughs> ยืมมันมือ ต่อไปท่า slash ท่า slash ก็จะใหญ่ขึ้นอย่างมาก เป็นคลื่นใหญ่แบบแนวนอน ถ้าเป็นร่างก่อนหน้านี้จะเป็นแบบว่าแนวตั้งและเป็นคลื่นแบบไม่ได้ใหญ่มาก และใช้สแปมได้รัวๆด้วย ทาไม่ติด ต่อไปคือ slash barrage ก็จะเป็นการฟันมีดแบบ
เอา
อะชิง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตกว่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้นะ
ก็คือเอาง่ายมันคือการฟันรัวๆนั่นแหละ <laughs> ทำไม่กินอะไรมาก
นั่นแหละ
ชิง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 
พูดว่าการฟันแบบต่อเนื่องก็ไม่ผิดนะ
ใช่
แต่ใช้กระโดนเนี่ย
<laughs> มันเป็นท่าแบบโจมตีมั่ว ก็คือแบบว่า
มัวจัดทีนี้
ใช่ shortcut ก็ท่า dash ปกติ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก และท่าสุดท้ายก็คือ Overload จะเป็นท่า ulti เหมือนกัน เป็นการเปิดจุด save รอบๆตัวของศัตรูแล้วก็ไล่ฟันไปรอบๆแบบนี้ ชุบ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 
นั่นแหละ
เลือดเหลือเท่าไหร่ฮะ <laughs> แต่ส่วนตัวนะ รู้สึกท่ามันไม่ค่อยแรงนะถึงจะบอกเป็น ulti ก็ตามอ่ะ
เออ ใจรถแต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น
แต่ถ้าเกิดเป็นไอ้กูมบาเตอร์อ่ะขอลองหน่อยแล้วกันนะ
เอาได้ได้เอาเลย
ท่าบาเตอร์สีดำยิง เป็นไงบ้างอ่ะ
อืมจาก275เหลือ111
อันนี้ดูแรงกว่านะ
ใช่
ไอ Overload มันน่าจะไว้โจมตีหมู่มากกว่า แต่ไม่ได้เน้นแรง
อืม
แล้วก็ท่าสุดท้ายคือจะนับว่าสุดท้ายไม่เชิงมันเป็นท่าคู่กัน
มัน
save กับ load ใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อการเล่น killer save ก็คือตรงตัวฮะ
ช้า
save ก็คือถ้าสมมุติเรา save ไว้จุดไหนสมมุติว่า เห็นมีนี่ไหม
อ่ะ
เรา save ไว้ตรงจุดมีนี้แล้วกันนะ
เออแล้วเดินมาตรงนี้เลย
เสร็จปุ๊บ
เดินมาตรงนี้
ให้อันทำร้ายพี่ให้เลือดน้อยเท่าไหร่เลยก็ได้
ทำไงกันดี
โจมตีพี่แบบเต็มที่ เนี่ยมาลดเลือดลดเลือด เนี่ยพี่จะแบบ โอ้แหลกแหลกแหลก
โอ้ยแหลกแหลกเหมือนกัน
เนี่ยพี่จะแบบว่า แบบ มันเป็นตัวที่โกงมากเพราะว่าแบบว่าแบบสมมุติโดนโจมตีหนักๆมาถ้าทำไมไอ้กระดูกนี้มันไม่โดน damage เนี่ย
โดนนาน
<laughs> สุดคือจะอยู่นิ่งหรือจะขยับมันก็ไม่โดน damage นี่หว่าไอ้กระดูกฟ้าส้มเนี่ย
อืมใช่ พอยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเราต้องแบบพิสูจน์ว่ามันแบบว่าเต็มแน่ๆ
เออพออีก
โอเคพอแล้วว้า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 ว
ไป
โอเค คือ save เนี่ยเราแนะนำว่าถ้าเกิดเราอยาก save อะเราต้องรีบกด save ไปตั้งแต่เลือดเต็มๆเลยว่ามันใช้คุ้มสุดหรือไม่เอาไว้ใช้หนีก็ได้สมมุติแบบว่าโอ้โอ้โอ้สู้อะเนี่ยอิงไม่ไหวแล้วกลับไปที่มีดแป๊บชิงเลือดเต็ม
โคตรแย่เลย
ก็ง่ายๆเลยถ้าอธิบายความสามารถเนี้ยมันก็คือ save และโหลดแบบจริงๆอ่ะแบบเหมือนเล่นเกมอ่ะแบบว่าคุณตายแล้วก็
ก็ อารมณ์เหมือนคุณเล่นปีอีกรอบหนึ่งอะ
เอาง่ายคือ save ไปที่ไหนอ่ะแล้วคุณเริ่มใหม่อ่ะเลือดก็จะเต็มตอนนั้น อะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่ากด save ตอนเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วกดโหลดมาใหม่เลือดก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง คือมัน
ก็ประมาณว่าเรามีเท่าไหร่ก็ถ้า save นะตอนเราก็ได้ประมาณนั้นแหละ
ใช่แต่ถ้าเกิด save ไว้ตอนเลือดเต็มอ่ะก็คือจะเลือดเต็มเลย แล้วกลับมาจุดตรงเริ่มต้น ยอมรับว่า skill โกงเอาไว้หนีได้แล้วมันหนีได้ไกลด้วยนะที่เคยลองอ่ะคือแบบว่าหนีจากอีก map หนึ่งไปอีก map หนึ่งอ่ะก็คือแบบอยู่ Judgment Hall อยู่ดีก็กลับไปที่สโนดินได้
ก็ถ้าให้อธิบายของอันนี้ก็คงแบบว่า <coughs> สถานภาพเราเป็นแบบไหนใช่ไหมถ้าเรากด save ก็คือเราจะ save สถานภาพนั้นแล้วถ้ากดโหลดไฟล์ก็จะเป็นกลับไปเป็นสภาพนั้นต่อ
ใช่ก็คือกลับไปเป็นตอนที่
นั่นแหละ ใจพูดก็ประมาณนั้น
save ล่าสุด แต่ว่าย้ำนะว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อการเล่นครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่สามารถใช้ได้อีกเลย
นั่นแหละ
ยกเว้นว่าจะ ไปเอาตัวมาใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นแหละ
กุย กลับมาไหม
ใช่ ก็ส่วนของ Killer Sans Determination Awakening ก็จะมีเท่านี้ ก็ถือว่าถามว่าโหดไหม มันโหดในเรื่องของการที่ว่ามันเพิ่ม ไม่เชิงว่าเพิ่มเลือด แต่มันหนีได้ดี save ไปตรงไหนก็กดโหลดกลับไปได้ ส่วนการโจมตีก็ไม่ได้แรงมาก เพราะ ดูแล้วอ่ะท่าแรงมันมีอยู่ไม่กี่ท่า ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนที่ มี อัปเดตมาใหม่ที่เห็นนะ ก็จะมีเรื่องของการ buff ตัวละครขึ้น อันนี้เป็นเสริมเฉยๆนะ ลาบีแซน phase 3เขาบอกว่า buff ทำให้เก่งขึ้น ไม่รู้เก่งยังไงนะ แต่ว่าไปลองดูมาแล้วไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยน buff แกสเตอร์ skill ของแกสเตอร์ทำให้ AOE มากกว่าเดิม คือเหมือนตีได้กว้างขึ้นละมั้ง ไหนจะเป็น buff hitbox camera fix ไอ้ท่าที่มันทำให้ไอ้กล้องหมุนอ่ะ เขาปรับว่าให้มัน hitbox มันโดนได้ดีขึ้น จากตอนแรกบางครั้งมันไม่ค่อยโดนอ่ะ <laughs> Gaster Blaster 2 skill ของ Gaster Blaster หมายเลข2คือเปลี่ยนนิดหน่อย ซึ่งไม่รู้เปลี่ยนยังไง แต่ไปลองดูแล้วก็คือมันก็ปล่อย2ตัวเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นส่วนของที่เหลือก็จะเป็นFull Power Sans กับ Immolate Ink อันเนี้ยจะ buff เรื่อง damage ขึ้น skill damage จะแรงขึ้น แล้วก็ buff HP จากตอนแรกที่มี HP อยู่ 925 เลือดเพิ่มไปถึง 5 เสร็จปุ๊บ รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนราคาด้วยหรือเปล่า แต่เนี้ยยังไม่แน่ใจนะ
เป็น 1,250หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ จาก 1,450 เป็น 1,250 แต่ว่าตรงป้ายที่เราไปดูล่าสุดอะมันยังไม่ได้เขียนเปลี่ยนเลขนะ
หรอ จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนหรือยังนะ แต่ว่าเขาเขียนมาในขนาดเนี้ย น่าจะเปลี่ยนแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ที่อัปเดตทั้งหมด ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะส่วนใหญ่มันก็เป็นการแก้บั๊กเฉยๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนบัฟหรืออะไรนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดใหม่จริง
เก็บบักเก็บบักเก็บบัก
ใช่ ใช่ เกมส่วนใหญ่ก็จะมีคำนี้ขึ้นมาให้เห็นจนเบื่อละ ไอ้คำว่า fix bug เนี่ย
เก็บบัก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 แล้วก็เก็บบัก
แก้บั๊ก ของใหม่จริงก็มีแค่นี่แหละ Killer Sans ของเราที่ร่าง Determination Awakening แต่ร่างนี้ก็ถ้าเอาตามที่เห็นนะ เขายังบอกว่ามันยังด้อยกว่าร่างของ Hyper Dust Sans อยู่ ก็ถือว่ามันเก่งกว่า ดัตปกติแล้ว แต่ว่ายังไม่เก่งเท่า Hyper Dust ที่เห็นนะ แต่รู้สึกว่าจะเก่งพอๆกับ Dust Dust Sans อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ
ดับเบิลดัต
ใช่ Double Dust ดัตหน้าดำก็ได้เรียกอย่างงี้ <laughs> ดัตหน้าดำ
บูลลี่อ่ะ ไม่ทำไมวนอย่างนี้อ่ะเฮ้ยต้องมากกว่านี้สิ
ต้องมากกว่านี้
เรียกหักมุมไง
โอเคฮะ ก็เท่านี้นะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วย คอมเมนต์ไว้ถ้าเกิดอยากจะแบบว่าคุยอะไรกันนะครับผม แล้วก็อย่า
อยากนำเสนออะไรก็อย่าลืมแบบว่า อ่ะสมมติว่าถ้าคุณอยากจะนำเสนอคลิปอะไรสักอย่างก็อย่าลืมบอกใต้คอมเมนต์คลิปนะ
ใช่ฮะ แล้วผมขอย้ำไว้เลยว่าบอกแค่ในช่องคอมเมนต์ผมนะ อย่าไป ยุ่งกับในช่องของ Shirone Anna นะ ว่าผมไปร่วมเฉยๆ ถ้าขอมาขอคอนเทนต์ที่นี่ โอเค โอเคนะ
ก็เข้าใจเลยนะว่าช่องทางเนี้ยแบบเออไลฟ์แล้วก็เจอเจ้าตัวเนาะมันก็อยากคุยอยากขอคลิปก็เข้าใจแหละแต่ ว่าไงดีล่ะก็เรื่องของการแบบไม่มารยาทแล้วก็ การให้เกียรติอะเนาะ อืม
นั่นแหละ
ไอ้พอยังดีที่แบบว่าเออยังเป็นแฟนกันอะเนาะมันเลยไม่ค่อยแบบ อะไรกันมากไงเออก็ถือว่าตักเตือนกันแต่ถ้าเป็นคนอื่นนี่ก็ไม่รับผิดชอบเท่าไหร่นะไม่รู้แล้ว
เอาละ ก็เท่านี้นะ อย่าลืมไปติดตามช่องของ Shirone Anna ด้วยเหมือนกันนะทุกคน โอเค งั้นไว้เจอกันนะครับ สวัสดีจ้า
อือฮึ
<laughs>
อือฮึ